สวัสดีครับสนเฮ้ย น้องสนทำอะไรอะวิจับเป็ด มาดูน้องสนจับเป็ด เป็ดอะไรอะโห น้องสนจับเป็ดไปไหนแล้ว ไปเอาเป็ด วันนี้น้องสนจะทำการเลี้ยงเป็ด ไหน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 เป็ดโอ้เป็ดมีกี่ตัวนับสินับสิ
หวานหวาน
นับสินับสิ อะไรล่ะนับในใจ มีกี่ตัวครับ
เบ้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  เบ้ เบ้
เป็ดมีกี่ตัว เอาฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย เป็ดมีกี่ตัวครับ
อันนี้
โอ้โห ไม่รู้เรื่องกันเลยที่เดียว ไหนน้องไปไหนแล้วบี
น้องไปนู่นค่ะ
น้องสนไปช่วยพ่อจัดสวนแล้ว ทิ้งเป็ดเอาไว้ ไหนมาดูเป็ดของน้องสน ไปไหนละ มาดูกันนะคะว่าน้องสนไปทำอะไร อ๋อ รู้แล้ว น้องสนจะมาจับกระต่าย เมื่อกี้น้องสนจับเป็ด เอ้า ปีนไปจับกระต่าย อุ้ย
กระต่ายอยู่นั่นนะคะ
เฮ้ยรองเท้าก็ไม่ใส่ ไหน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 กระต่ายอยู่ไหนกระต่าย ทุกคนมาดูกระต่ายน้องสน กระต่ายไปซ่อนที่ไหน ไหน ว้าว กระต่ายอยู่นี่เอง โอ้
สนไม่กล้า
กระต่าย นี่ไง นี่ไง โอ้ ภาษาอังกฤษกระต่ายว่ายังไงสน รู้ไหม
สนไม่รู้
ไม่รู้ โอ้โห ตอบอย่างไม่อายเลยไม่รู้ โอ้ย ว้า
ใส่รองเท้า
ย ว้าย ทำไมเป็นอย่างงี้ จับได้ไหมกระต่ายจับได้ไหม นี่ไง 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 เอามันไว้นั่นแหละกระต่ายน่ะ ไหนเป็ดอยู่ไหนเป็ด เป็ดอยู่ไหน เป็ดอยู่ไหน ไหนนู่นไงอ่ะอยู่ไหน
อันนี้กระต่าย
นี่เรียกว่ากระต่าย เป็ดอยู่ไหน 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 พาไปดูเป็ดหน่อยครับ พาไปดูเป็ดหน่อย โอ้โห ยังอยากได้กระต่ายอยู่ เป็ดอยู่ไหน มันไม่ใช่เป็ด ไหนไหนเป็ดเหรอ
อันนี้แรป
ทุกคน น้องสนบอกว่านี่คือเป็ด เอาให้หน่อย เอาให้หน่อย พี่บี เอาให้หน่อย อือหือ เอาอีกไหม โอ้โห กระต่ายแม่แตกแค่นี้แหละ เอาไปทำอะไร
จะเอาไปเลี้ยง
โอ้ละ เอาละ เอาละ พากระต่ายข้ามกำแพงไม่ได้ เอาละ เอาละ ช่วยชีวิตกระต่ายได้ไหม เอาละ เอาละ เอาไป ไปเลย เอากระต่ายไปร่วมกับเป็ดเลย ไปแล้วครับ ไปแล้ว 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 มาดูกันว่ากระต่ายกับเป็ดอยู่ด้วยกันได้ไหม น้องสนวิ่งไป เอากระต่ายอีกตัวมาแล้วเอาภารกิจช่วยชีวิตกระต่ายมาละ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 ดึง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 
กระต่ายกับ
ไหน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 ขอดูหน่อยโอ้โห มาดูกระต่ายกับเป็ด กระต่ายมีกี่ตัวนับที่สน
กระต่ายมีสี่
อันนี้คืออะไรถามน้องซิอันนี้คืออะไร
What is this? What is this? What is this?
อันนี้คืออะไรครับ
โอ้ยโอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
ขี่หลังขี่หลัง
ไม่รู้ศัพท์ภาษาอังกฤษเลยโอ้โห พ่อเอานกมาให้เอ้ย
เกี่ยวเกี่ยว
เฮ้ยเก็บตังค์ได้
ห้าบาท
น้องสนพ่อเก็บตังค์ได้ตั้งห้าบาทเออเฮ้อใครทำหล่นเนี่ย โอ้โห เฮ้ย
ยังไง
พ่อทำอะไรอ่ะ
ไม่เหรอ
ดูทุกคนพ่อทำอะไรพ่อทำอะไร
อะไร
พ่อเล็กทำอะไรเงินพ่อเล็กเก็บเงินได้ห้าบาทพ่อเล็กจะเอา
เงินมันไหลมาตามน้ำนะสน
เอาทราย เอาทรายขูดให้มันขาวๆก็ไปซื้อขนมได้แล้วไหนพ่อดูซิขาวไหม
ยังไงอ่ะ
นี่ขาวยังนี่
ขาวยังเงินมันดำไงเงินมันหล่นลงมาไหลมาจากตามน้ำ ขาวแล้วไปล้างน้ำก็ใช้ได้แล้ว ว้า
โอ้อ่าถูถูขัดขัดวันนี้สน
ว ขัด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 เอาไปซื้อขนม
ไปซื้อหนม อันนี้คือเหยี่ยว
เอาละวันนี้น้องสนกับชินบีลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเอาไม่ยอมลาอีกแล้วบ๊ายบายชินบีบ๊ายบายสนบ๊ายบายนะกิ้งกิ้ง